คุณเคยรู้หรือไม่ว่าเด็กแรกเกิดในไทยกว่า 3% อาจมีความพิการแต่กำเนิดที่มองไม่เห็นในทันที แต่ความผิดปกติทางพันธุกรรมเหล่านี้กลับแฝงตัวอยู่ในยีนส่งผลรุนแรงต่อสุขภาพ เมื่อเติบโตขึ้นตัวอย่างเช่นภาวะพร่องเอนไซม์หรือทาลัสซีเมีย ซึ่งหากไม่ตรวจพบตั้งแต่แรกเกิดอาจทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังในอนาคต แต่ข่าวดีคือเทคโนโลยีล่าสุดกำลังจะพลิกโฉมการดูแลสุขภาพของเด็กไทย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่เคยได้ยิน โครงการ LIFE-SEQ หรือ Lifelong Initiative Future Excellence Through Long Read Sequencing กำลังเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียนำโดยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับบริษัท DKSH ประเทศไทย จำกัดและผู้นำเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง PacBio โครงการนี้ใช้เทคโนโลยี HiFi Genome Sequencing ที่มีความแม่นยำสูงตรวจคัดกรองโรคพันธุกรรมที่พบยากในประเทศไทยตั้งแต่แรกเกิดเพื่อให้การดูแลสุขภาพเป็นไปอย่างแม่นยำตั้งแต่วันแรกของชีวิต ในเฟสแรกจะมีการตรวจวิเคราะห์พันธุกรรมให้กับทารก 300 ราย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในปี 2568 ถึง 2569 จะขยายโครงการให้ครอบคลุมทารกทั่วประเทศ พร้อมติดตามผลตลอดชีวิตนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การเข้าถึงข้อมูลจีโนมตั้งแต่ยังเป็นทารกไม่เพียงช่วยตรวจโรค แต่ยังสามารถวางแผนการรักษาโรคเรื้อรังเช่นอัลไซเมอร์ได้ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิต การรู้ว่าเด็กมีความเสี่ยงต่อโรคใดๆ ก่อนที่จะเกิดอาการคือกุญแจสำคัญของสุขภาพที่ยั่งยืน ศาสตราจารย์แพทย์วรศักดิ์โชติเลศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์เวชพันธุศาสตร์กล่าว พร้อมชี้ให้เห็นว่าในยุคที่ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุการให้เด็กทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่แรกเกิดคือการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในระบบสาธารณสุขนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง ถ้าทุกครอบครัวสามารถเข้าถึงการตรวจจีโนมได้ แต่ไม่มีการวางแผนรักษาที่รองรับจะเกิดความเหลื่อมล้ำหรือไม่ หรือการรู้ความเสี่ยงทางพันธุกรรมล่วงหน้าจะกลายเป็นภาระทางจิตใจให้กับผู้ปกครองแทน นายคงศักดิ์ อื้อมุกดากุล กรรมการผู้จัดการของ DKSH ระบุว่าโครงการนี้เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ของการดูแลสุขภาพแบบแม่นยำในภูมิภาค ด้วยการสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญด้านจีโนมมนุษย์ ขณะที่นายคริสเตียนเฮนรีประธานของ PacBio กล่าวว่า เด็กทุกคนควรได้เริ่มต้นชีวิตอย่างเท่าเทียมด้วยข้อมูลจีโนมที่ครอบคลุม ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทที่จะทำให้เทคโนโลยีเข้าถึงได้ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นมากที่สุด แต่คำถามที่ยังคงเปิดกว้างคือ การตรวจจีโนมตั้งแต่แรกเกิดควรเป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคนหรือไม่ หรือจะกลายเป็นสิ่งที่เฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่เข้าถึงได้ คุณคิดอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความเห็นและร่วมอภิปรายในประเด็นนี้ เพราะนี่คืออนาคตของการดูแลสุขภาพของบ้านเรา